สวัสดีค่ะ ดิฉัน จรัสศรีวีหกลางสำนักข่าวชาวบ้าน จะมารายงานข่าว ลูกยายศรีซอยสี่วันนี้จบปริญญาตรีแล้วนะคะ แต่ว่าไม่มีงานทำค่ะ นอนกอบพ่อแม่อยู่บ้าน แต่ดิฉันเป็นห่วงเขานะคะ ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ เรื่องที่สองยายบูนค่ะ มีลูกเขยเป็นฝรั่งนะคะ ล่าสุดลูกไม่เคยส่งตังค์ให้ใช้สากระบาทเลยค่ะ วันๆคุยกับหมา ตื่นขึ้นมาก็ด่าแต่ผัว โอ้ my god ส่วนเรื่องที่สามนะคะอุ้ยขอปิดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ดิฉันจะต้องมารายงานข่าวให้ละเอียดยิบเลยค่ะ ว่าบ้านไหนทะเลาะกับใครอะไรยังไงนะคะ ติดตามดิฉันได้ตลอดเวลานะคะ เดี๋ยวจะมารายงานทุกการเคลื่อนไหวเลยค่ะ ตามดิฉันมาเลยนะคะ
นะโมเมียวแรงเงียวนะโมเมียวแรงเขียวฮึมอันความสุขใด เทียบเท่าความสงบนั้น มิมี
ฮัลโหล เฮ้ย เจ๊แป๊ดเหรอเฮ้ยนี่มีเรื่องจะเมาให้ฟัง เออ เนี่ย อีจิ๋มไง เรื่องอีจิ๋มน่ะ ที่วันนั้นนะมันบอกว่ามันไปวัด เออ จริงๆมันไม่ได้ไปวัดนะ มันไปเที่ยวบาร์โฮสรู้หรือเปล่า
บา
ใช่ เออ แล้วมันก็หลอกผัวมันว่ามันอะไปวัด สุดท้ายโดนจับได้ไง ดันไปเจอที่โรงหนัง พาเด็กไปเที่ยวที่โรงหนัง
เที่ยวลงน้ำ
ตังค์ก็ไม่ค่อยจะมีหรอกนั่นน่ะ เออ ยืมชาวบ้านเข้าไป แต่ทำตัวเป็นไฮโซไง
รวย
เออ ใช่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  อันเก่ายังไม่ใช้หนี่เลย อืม แล้วยังมีตังค์ไปให้เด็กได้อะงงไหมงงมาก เออ ใช่ใช่ใช่อีข้างบ้านเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยข้างบ้านฉันเนี่ย วันนี้น่ะ จะเมาให้ฟัง เออ ใช่ใช่ยายคนนั้นนั่นแหละ เออ เห็นว่าจะมีเรื่องกันอยู่มั้ง ใช่ใช่ใช่มีเรื่องกับอีก้อยหน้าบ้านอ่ะ เออ ไม่แน่ใจว่ะ
โอ้ย
อะไรเหรอ
เงียบหน่อยได้ไหม
โอ้ย
สวดมนต์อยู่
ก็สวดไปดิ
เธอไปนินทาเขาอยู่ได้เนี่ย มันกวนสมาธิ
แกก็ไปนั่งที่อื่นดิ
นั่งที่อื่นได้ไง ฉันนั่งก่อนก็มัวแต่นินทาชาวบ้านอยู่เนี่ยเบาๆไว้นิดนึง
เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึง
ความสุขใดจะเทียบเท่าความสงบนั้นมิมีท่องไว้นะ
เหรอ เออ เดี๋ยวแค่นี้ก็นะ มีเรื่องจะเคลียร์กับผัว เออเออเออแป๊บหนึ่ง อะไรของพี่นักหนาเนี่ย ผัวไอ้ก้อยอ่ะ มันบอกว่าพี่น่ะ นับถือลัทธิอะไรก็ไม่รู้
อย่าไปฟังเขา
น้ำไม่อาบ
อืม อย่าไปฟังเขา
ผมไม่สางมาเป็นปีแล้วมั้งเนี่ย
อืม อย่าไปฟังเขา
ปากก็เหม็น
เออนิดนึงอืมไม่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 อย่าไปฟังเขา
เนี่ย แล้วมันยังบอกอีกนะพี่ มันบอกว่าพี่นะเป็นพวกไร้น้ำยา ไม่มีสมรรถภาพ หมดสมรรถภาพ
เออไปถีบหน้ามันเลย ใครพูด
อีก้อย
ก้อยไหน
ซอยสามหลังสอง
มีสามคน
หลังสอง
หลังสอง
ใช่
ไป
ไป
โอ้ยหลบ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 โอ้ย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 
อุ้ย
โอ้ย
แกไปโดนอะไรมาเนี่ย
โดนอะไรเราก็ไม่เห็นบอกแล้วว่าโอ้ยผัวไอ้รอดมันเป็นนักมวยขำบ้าอะไรเนี่ย แล้วเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้ไปนะเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้จักฉันเลยสักนิดเดียว ไม่เคยเจอหน้าด้วยซ้ำพอไปถึงไม่ทันได้พูดอะไรบอกไม่เคยเห็นหน้ามึงแล้วมันก็ต่อยเลยเนี่ย
แกไปบ้านไหนมา
บ้านไหนอะไรเราก็บ้านไอ้นี่ไงไอ้ก้อยนี่ไง
ไอ้โรดน่ะเหรอ
ไอ้โล่นี่แหละ
โทษทีพี่
ขำบ้าอะไรเนี่ยโรคจิตปะเนี่ย
ฉันบอกผิด จริงๆอ่ะ ไม่ใช่ไอ้โรดอ่ะ
อ้าวใครนะ
ไอ้อูดซอยเจ็ด
ไอ้อูซอยเจ็ด
ใช่
เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้อูซอยเจ็ดนี่มันทำอาชีพอะไร ไม่ใช่นักมวยใช่ไหม
ไม่ใช่แน่นอนพี่
ไม่ใช่ใช่ไหม
จะไม่ไม่ไม่
ไอ้อูซอยเจ็ดเจอ เดี๋ยวเจอ
มันเป็นมือปืน
นี่ นี่บ้าบอ นี่จะลวงไปฆ่าแล้วเปล่าเนี่ย ฮัลโหลโอ้ฮัลโหลครับพี่จิมมี่
เฮ้ย ไอ้คม เฮ้ยมึงมาหากูหน่อยได้ไหมวะ ตอนนี้กู เฮ้ยเฮ้ยน่า น่าจะเป็นสังคังว่ะเฮ้ย
สังคังเหรอ พี่ชวนผมสวดมนต์เหรอ
เนี่ยหลายวันแล้วเนี่ย
ฮะ
กูไม่กล้าไปหาหมอว่ะ
เป็นสังคัง เอ้า แก่ป่านนี้พี่ยังเป็นอยู่เหรอเนี่ย
เฮ้ย มันไม่ไหวแล้วเฮ้ย โอ้โห กูแย่เลยตอนเนี้ย เดินกูยังอายเขาเลย สแคตแม่งทุกวันตอนเนี้ย
อุ้ย เยอะเลยเหรอ ได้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  ก็เดี๋ยวผมซื้อยาไปให้เลยพี่
ไหวหน่อยนะเฮ้ย
โอเค โอเคพี่ แป๊บนึง
ไปไหนพี่
อ๋อพี่จะไปข้างนอกแป๊บเดียวไม่มีอะไร
ใครเป็นไรอะ
ไม่มีใครเป็นอะไร จะไปธุระข้างนอกเฉยๆ ไปแล้ว
เออ ดูแกรีบเนาะ ไม่ได้ไม่ได้ เรื่องนี้จรัสสีต้องรู้
เอ้ยคุณวิกรมเมื่อไหร่คุณจะมาอืมโอ้ยไม่ไหวแล้วอืมเอ้ยเอ้ยเอ้ยมีใครเห็นไหมวะ โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ย วิกรมนะวิกรมอืมเมื่อไหร่มึงจะมา โอ้ย ไอ้สังคังสรนังเนี่ยโอ้ยเอ้าวิกรม
สวัสดีครับ
เฮ้ยได้ยาไหมวะเฮ้ย
ได้ได้มา โอ้โหพี่เป็นหนักเลยเนี่ย
โอ้ เออคงคงไม่หนักมั้งขนกูลุกมาแล้วดี
ยายา
เลยใช้ยังไงล่ะ
ก็ทาจากล่างขึ้นบน จากล่างขึ้นบน
ล่าง
จากล่างขึ้นบนแป๊บเดียวหายครับ
ล่างขึ้น อืม อืม
แต่เราต้องซ่อนยาขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยกูอายเขาเฮ้ยเรื่องนี้ห้ามบอกใครนะ
อ๋อเหรอ อะไรนะครับ
ห้ามบอกใคร
อ๋อ
กูอายเขาเฮ้ย
ไม่ต้องห่วง ไม่บอกใคร
เฮ้ย
นี่เป็นหนักนะเนี่ย
เออกูจะรีบไปใช้ยา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จรัสสีรู้ โลกต้องรู้ เป็นสังคังด้วยอือ
อะไรของมึงวะ
นั่งทำไรพี่
เอ้าส่งพระสิ
ส่องทำไม
โอ้เพิ่งได้มา
วันก่อนได้ข่าวว่าคัน
คันอะไร
ที่คันคันๆกันอยู่วะ
เฮ้ย ไม่เมีย
ที่คันน่ะตรงนั้นน่ะ
ยุงกัดเหรอ
อืมสังคังไงพี่
เฮ้ย
เขารู้กันทั่วแล้วเนี่ย รอบหมู่บ้านเลย พูดอยู่เรื่องเดียวช่วงเนี้ย
รู้ได้ไงวะ
ไปก่อนนะพี่ สังคังเป็นเรื่องธรรมชาติ ไปแล้วพี่
โอ้คุณวิกรม มึง
เฮ้ย
เป็นไรพี่
นี่เธอ ไม่รู้ใครเอาเรื่องที่พี่เจมมี่เป็นอ่าสังคังอ่ะ ไปบอกคนทั้งหมู่บ้านเลย แล้วตอนเนี้ยฉันโดนพี่จิมมี่ด่าพ่อมาด้วยนะ
เหรอ
เกือบด่าแม่แล้วรีบเดินออกมาก่อนเนี่ย
เอาตายละ
โอ้ยไอ้คนสมัยนี้มันก็ช่างสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้านซะด้วยข้าบอะไรไปบอกเขาทั่วไปหมดอ่ะโอ้
จริง เดี๋ยวนี้คนชอบเสือกเรื่องชาวบ้านเยอะด้วย
เออ
ใครวะ นิสัยไม่ดีนะ รู้ทุกเรื่องนะเนี่ย
นั่นน่ะดิ เออ
ยกเว้นเรื่องตัวเอง
น่าจะมีคนเอาไปบอกนะแต่ฉันไม่ไปที่ปากไม่บอกใครนะ
แกรู้คนเดียวเหรอ
รู้อยู่คนเดียวเนี่ย
นั่นไง
ใครวะไม่รู้เลยนะเฮ้ยเจ็บใจโดนด่าฟรีเลยเนี่ยเอ้า
เอ้า
ตลกมากเลยเหรอ
ใช่ใช่
อืม
ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่ว่าไง
เราเบื่อมากเลยอ่ะอีเนี่ย เราอยากตบมันมากเลย
เอาเลยพี่ หนูพร้อม
พูดแล้วมันขึ้นแค่นี้ก่อนนะ
เจ๊
อะไร
จะตบใครเหรอ
ตบอีนั่นแหละมันยุ่ง ยุ่งเรื่องชาวบ้านเขา
ไอ้คนนั้นน่ะเหรอ ที่มันชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านใช่ไหม
ใช่ ยุ่งมากเลย
พูดเยอะยายคนนั้นน่ะ
ตบแม่งเลย
อย่างนี้มันต้องตบพี่ ตบสั่งสอนมันเลย
ใช่ใช่
ไปเลยไหมพี่
ไปไปไปตบมันเลย มาเลยมา มา
เดี๋ยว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 ยายคนนี้เหรอที่พี่จะพาฉันมาตบอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้า ไม่ใช่ยายคนนี้ แล้วใครอ่ะ
มึงนั่นแหละอีชั่ว มาเลย
อย่าอย่าอย่า
ไปจ้องมึงมานานแล้ว กูขอ
เออ
เอาไหม